แต่แล้วสวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับคุณครูปูอีกนะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องหน่วยกลางวัน กลางคืน กลางวันมียังไงนะ กลางคืนก็เป็นยังไงนะ วันนี้จะได้เรียนรู้กันแล้วล่ะ ไปดูเรื่องแรกเลย อ่า เรื่องแรกนะคะ เกี่ยวกับลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวจะมีพี่คนนึงมาเจอกับเด็กๆนะคะ
สวัสดี สวัสดี ฉันคือดวงอาทิตย์ เธอรู้จักฉันไหมเอ่ย ฉันเองนี่แหละ ดวงอาทิตย์ ฉันมีลักษณะเป็นรูปร่างทรงกลม แล้วฉันนะก็มีขนาดใหญ่กว่าโลกมากๆเลย
พี่ดวงอาทิตย์บอกว่าพี่ดวงอาทิตย์เนี่ย รูปร่างลักษณะเป็นทรงกลม แล้วก็ใหญ่กว่าโลกมากๆเลย แต่เด็กๆสงสัยไหมคะ ว่าเอ๊ะทำไมเด็กๆถึงเห็นดวงอาทิตย์เล็กเนาะ นั่นก็เป็นเพราะว่าระยะห่างของดวงอาทิตย์กับโลกเนี่ยห่างกันมากๆเลยค่ะ จึงทำให้เรามองไปที่ดวงอาทิตย์เห็นเป็นดวงเล็กนิดเดียวเองนะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เด็กๆควรได้รู้เกี่ยวกับเรื่องดวงอาทิตย์ก็คือ ดวงอาทิตย์เนี่ยสามารถส่องแสงได้ด้วยตนเองนะคะ เด็กๆเห็นไหมสีส้มๆเนี่ย ส่องแสงได้ด้วยตนเอง แล้วก็ทำให้พื้นผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยร้อนมากๆเลย ทำให้ไม่มีสิ่งที่มีชีวิตอาศัยอยู่ได้เลย ไม่มีใครอาศัยอยู่ได้ ส่วนแสงแดดที่ส่องมาที่โลกเนี่ยทำให้โลกฝั่งที่ได้รับแสงแดดจากดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นเวลากลางวันนั่นเอง พี่พระอาทิตย์ของเด็กๆนะคะ จะเริ่มขึ้นมาจากตอนเช้า โดยจะเริ่มขึ้นจากทางทิศตะวันออก แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปบนท้องฟ้า ไปอยู่ตรงกลางหัวเราเลยค่ะ เราเรียกตอนกลางวันตอนที่พระอาทิตย์อยู่ตรงหัวเราว่าตอนเที่ยงนั่นเอง เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ตอนเที่ยงเป็นยังไง พอถึงตอนเที่ยงเด็กๆลองไปยืนที่หน้าบ้านดูนะคะ เอ๊ะ จะเห็นเงาของเด็กๆหรือเปล่า พี่พระอาทิตย์อยู่ตรงกลางหัวเด็กๆเลย เด็กๆอาจจะไม่เห็นเงาตัวเองก็ได้นะ เสร็จแล้วพี่พระอาทิตย์ก็จะต้องเคลื่อนย้ายตัวเองนะคะ จากที่ขึ้นทางทิศตะวันออกไปลงทางทิศตะวันตกแบบนี้เลยค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องลักษณะของดวงจันทร์กันบ้างนะคะ ดวงจันทร์ เอ๊ะ เด็กๆรู้จักดวงจันทร์ไหมคะ เป็นรูปนี้หรือรูปนี้กันเอ่ย ติ๊กตอก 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 เดี๋ยวมาดูเฉลยกันค่ะ นี่ก็คือโลกของเรานั่นเองนะคะ ส่วนรูปนี้ก็คือดวงจันทร์ ว้าว เด็กๆเห็นความแตกต่างไหมคะ ดวงจันทร์มีลักษณะรูปร่างที่เล็กกว่าโลกเรามากเลยค่ะ ไม่เหมือนพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ใหญ่กว่าโลก จำให้ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูพี่ดวงจันทร์กันค่ะ พี่ดวงจันทร์มาแล้ว พี่ดวงจันทร์นะคะมีความสามารถพิเศษก็คือ พี่ดวงจันทร์สามารถหมุนได้รอบตัวเอง นอกจากพี่ดวงจันทร์จะหมุนได้รอบตัวเองแล้ว มาดูสิคะ พี่ดวงจันทร์จะทำอะไรได้อีกนะ โอ้ นี่มันโลกของเรานี่นา พี่ดวงจันทร์จะทำอะไรเนาะ มาแล้วค่ะ พี่ดวงจันทร์ พี่ดวงจันทร์จะทำอะไรให้เด็กๆดูคะ ว้าว พี่ดวงจันทร์สามารถหมุนได้รอบโลกของเรานั่นเองนะคะ เก่งจังเลย แล้วพี่ดวงจันทร์ก็อยู่ไม่ไกลจากโลกเราด้วย ไม่เหมือนพี่พระอาทิตย์นะคะ พี่พระอาทิตย์อยู่ไกลจากโลกเรามากเลยค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือพื้นผิวของพี่ดวงจันทร์เอง พื้นผิวของพี่ดวงจันทร์มีลักษณะที่ขรุขระ มีทั้งหลุม มีทั้งบ่อ เต็มไปหมดเลย เห็นรูกลมๆไหมคะ ว้า มีกี่รูเนี่ย เด็กๆนับทันไหมเอ่ย นอกจากที่ ผิวของพี่ดวงจันทร์นะคะ ที่เด็กๆจะได้รู้ว่ามีผิวที่ขรุขระแล้ว บางทีเด็กๆก็จะเห็นพี่ดวงจันทร์บนท้องฟ้า เป็นลักษณะทรงกลม เสี้ยวบ้าง ครึ่งบ้าง นั่นมาจากแสงของพี่พระอาทิตย์นั่นเองค่ะ เพราะว่าพี่ดวงจันทร์ไม่สามารถจะส่องแสงได้ด้วยตัวเองนะคะ เลยต้องอาศัยแสงจากพี่พระอาทิตย์ส่องมานี่ค่ะ ถ้าวันไหนเจอแสงพระอาทิตย์เยอะๆ พี่ดวงจันทร์สามารถรับแสงพระอาทิตย์ได้เยอะ พี่ดวงจันทร์ก็จะมีลักษณะเต็มดวงเลยค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเสี้ยว หรือไม่อาจจะเป็นครึ่งดวงนะคะ หรือเสี้ยวนิดเดียวเลยเนี่ยค่ะ เด็กๆลองสังเกตพี่ดวงจันทร์บนท้องฟ้านะคะ ส่วนทางโลก โลกของเราถ้าได้รับแสงพระอาทิตย์จะกลายเป็นกลางวันใช่ไหมคะ แต่ถ้าฝั่งที่ไม่ได้รับแสงจากพระอาทิตย์ หรือเห็นพี่ดวงจันทร์นั่นก็ใช่ ก็คือเราจะตอบว่าเป็นเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่องความแตกต่างระหว่างกลางวันกับกลางคืนกันนะคะ เอ๊ะ แตกต่างกันยังไงนะ อ๋อ กลางวัน มีพระอาทิตย์ กลางคืน มีพระจันทร์ ว้าว บนท้องฟ้าค่ะ กลางวันมีก้อนเมฆ มีนก ส่วนกลางคืน มีดวงดาว กลางวัน ท้องฟ้าสดใส กลางคืน ท้องฟ้ามืดมิด กลางวัน สัตว์ต่างๆหรือแม้แต่คนเรานะคะ ก็ออกมาหาอาหารทาน ออกมาหาอาหารกิน หรือออกมาทำกิจกรรมต่างๆ ส่วนกลางคืน ก็นอนสิคะ <laughs> ต่อไปนะคะ เราก็มาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอื่น ลองมาดูสิ เรื่องอะไรกันเอ่ย การปฏิบัติกิจวัตรประจำวันในเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ กลางวัน เอ๊ะ ฝั่งนี้คือกลางวันนะคะ ฝั่งนี้คือกลางคืนค่ะ เราทำอะไรกลางวัน เราทำอะไรตอนกลางคืนกันมั่งนะ ตอนกลางวันเราก็ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วเราก็ได้เล่นเครื่องเล่นสนาม ออกไปเตะฟุตบอล ออกไปกระโดดยางได้ด้วย หรืออีกอย่างหนึ่งที่เราทำกันทุกวันทุกคนด้วยนะคะ ก็คือทานอาหารค่ะ ส่วนกลางคืนสิ่งที่เราทำทุกวันเลยที่ดีที่สุดของร่างกายก็คือ นอนหลับพักผ่อนนะคะ หรือบางคนอาจจะทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ออกไปดูดาวค่ะ ว้าว คืนนี้ดาวสวยจัง เรามีกิจกรรมที่ทำในเวลากลางคืนด้วยนะคะ ในประเทศไทยเราก็จะทำกิจกรรมอย่างหนึ่งที่เราทำบ่อยๆ แล้วก็สนุกสนาน แล้วก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมของเราด้วยค่ะ นั่นก็คือลอยกระทงนั่นเอง ต่อไปเกี่ยวกับสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ เด็กๆลองดูสิ ในกลางวันมีสัตว์อะไรบ้าง และกลางคืนมีสัตว์อะไรบ้าง สัตว์ต่างๆตามรูปภาพเหล่านี้นะคะ ออกมาหากินตามเวลาของเขา เราจะแยกเป็นเวลากลางวัน แล้วก็กลางคืน กลางวัน เช่น เช่นอะไรบ้างลูก เช่น ช้าง เสือ กวาง ควาย หรือแม้แต่บนต้นไม้ก็ยังมีสัตว์ต่างๆค่ะ เช่นนกกระรอกนะคะ กลางคืน มีอะไรบ้างเอ่ย สุนัขจิ้งจอก นกฮูก ค้างคาว ตัวตุ่น ว้าว เด็กๆดูตามรูปภาพได้เลยนะคะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของหน่วยกลางวันและกลางคืนค่ะ เด็กๆเรียนรู้เสร็จแล้ว อื้อหือ เก่งมากค่ะ ใครที่อยากเรียนรู้ซ้ำก็ลองดูคลิปใหม่อีกรอบนึงนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ